เอาใหม่อะ เร็วโทบี้โอ้หันมามองกล้องเลยโทบี้ เร็ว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 พี่ให้อะไรลูก
นี่ นี่ นี่นี่
พี่ให้อะไรนุ
นี่ อ่านละเฮ้ย
เอาเร็ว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  ทำงานหน่อยโอ้โห เก่งมากลูก เดมี่ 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 เด็กพวกนี้ต้องเลี้ยงด้วยปลาหมึกย่างอย่างนี้หรอ ฮะ
แห้งด้วยนะ
หืม
โลละแปดร้อย
หืม เอาหูมองกล้องมองกล้องเร็ว <laughs> เสนอหน้ากันแต่ละคน เสนอหน้ากันแต่ละคน ฮะ ว่ายังไง นางเดมี่ นางเดมี่ <laughs> โหดไปไหน พอแล้วเป็นไตลูก หืม อ๋อนี่คือออเดิร์ฟเมื่อกี้คือออเดิร์ฟตอนนี้คือของจริงแล้ว อ้วน บี้ โทบี้ โทบี้โทบี้ โทบี้ โทบี้ ว้าว หืมมองกล้องมองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว เร็วชุบกล้องเร็ว มันจะกินนมเหรอเดมี่จะกินนมเหรอ อุ้ยมันเบลอหน้าเอ้ยเบลอหลังชัดหน้าอัตโนมัติอะพี่